บัดนี้ถึงบทบันกุมารกันสิเทศต่อขอเย็นเสินทุกท่านสดับขอภาคแสดง กุมารกันนี้ก้าวแจ้งบนนางนาดมาที่ฝันเนาอยู่บันศาลา แบกกะตาเผือพาง นับแต่มาเนายังภูมิพนังทำเทือนได้7 เดือนผ่านเข้าพนังเจ้า อยู่กันเสริม นะคืนนั้นนับว่าเริ่มล้างนิมิตสังหรณ์นอนบ่หลับหนหวยว่าหวนหนนอกจนลาบัดเดือกมานอจวนแจ้งจังฝันเป็นประหลาดต่างนำล้างเงียงกะบ่หูเห็นมองว่าป้องไข่ ฝันว่าสายนอหนึ่งใด ถือดาบคมแข็งจำปาแดงทุ่งทาดว่าใส่หูสู้กามเป็นนาขามนอเก่งยานสัมพีมานอสูรบาปแกงดาบฟันฟาดต้องมาที่ห้องว่าสันสาย แสนสินบนอบไหวมันกะบ่หัวซาตัดผ้าของนางเลือดกระเซ็นเด่นฟองนะมาที่หลวงละเมอห้องตกพระไทยสะดุ้งตื่นของสติลุกขึ้นยังสะอื่นว่าสันสาย ต้องสิเป็นเหตุให้จึงแปลกต่างคำฝันเลยไปหาพระจอมธรรมพระเวทองค์วันอาย ให้ทำนายเบิ่งดูทานสิมีล้างเงียงแน่พระเวททรงทราบแท้คันสีแก่ย่านบ่ไหว โพธิญาณญาณบ่ไทยก็เลยเราอำพางสงสารนางก็จำเป็นระหว่างเว้นนอกความกลาง บ่เป็นหยังดอกเกินลาเพียงขวัญตาอย่าได้วันเปลี่ยนน้ำขันธาตุน้องมาที่ลานแปรปวน เคยได้สุขอยู่ล้วนเสวยลาดปางป่าบัดนี้มาทนทุกข์ว่าเที่ยวหาพระละไม่นำ ใจบ่ปวกกติตังคือ หลังขังแต่ก่อนบ่แม่นล้างสังหรณ์หากแม่นธรรมศาสตร์ได้ทำให้บ่แปรปวน ปุถุชนทุกทวนล้วนสิแปรแปรผันไผกับฝันดอกนางเอ้ เอ้ยอย่าห่วงเลยบ่มีหอนนอนบ่ฝันบ่มีนา แพงขวัญตาให้คิดที่อันฝันหายกลายเป็นดีเจ้าสิมานมากไม่อันความให้ สิบ่เห็นนั่นดอกนา มาที่เอ้ย โอ้ยโอ้ยน้อม คมขาบลานอห่างเบนตาขมินสังหอนใจอาวรณ์คนิ่งขีดนี่มิดฝันบ่มีแล้วถ้วยว่าดีก็ตามแล้วบ่ดีใจมาที่จมนะกับอาสมปุกลูกลาให้สูงล่างว่าสวยสี นะแจ้งมาแล้วนอบัดนี้แม่สิจากสองลาแสวงหาหัวมันว่าโมผลพลาไม่ นะไปบ่ไก่ดอกวันนี้ใจบ่ดีแม่ฝันต่างกันหานางเจ้าอย่าอ่อนมากวนอายแอวพี่สาย สาลีเปลี่ยนนอผู้อาย เจ้าเบิ่งกันหายานี้ไก่สาลาทินสถานแถวนี้นะมาที่น้ำนอสองลาเพียงขวัญตาไปฝากพ่อพระก่อนย่อยกน้อมพระจอมเจ้าให้เบิ่งแยง นะบัดนี้ฟ้าสว่างแจ้งน้องสิจากภูมิสถานสองกุมารน้อใส่ใจให้เบิ่งแยงดูแลสวยผู้ขาสวยน้อมองมัวใจมัวบ่คือเก่าให้ลูกเนาอยู่ห่วมเคียงข้างอย่าห่างป่าว่าพี่เดิน โอ้ยเด้นอว่าแล้วบ่ได้สาไพ่กะตาถือเสียมเตรียมตัวไปในไพ่ว่าเพื่อผลพลาไม่นะเดินลงไปเพียงหน่อยเดียวคืนค่อยเอิ้นสั่งใจพะวังนอคิดขุนไว้วุ่นบ่อยากไป อยู่กะอยู่บ่ได้ลูกอ่อนสิหิวโหยทั้งอึดโหยแห้งหิวดังตะคิวลมตองแนมเมืองแถวแนวไม่ดวงพระไทยอิดอ่อนจอนเข้าไปเลิกลำถลำเขาว่าป้าไพ เบียดใส่ต้นหมากไม้บนเคยทองเที่ยวหาสุวรรณมากำลังสุกว่าเหิมเหลืองนอเต็มต้นบ่ทันโดนก็หายเสียงเฟืองไฟไรแต่อ่อนขมือคอนกะตานอหลวงหมุนบาหาตนต่อไป นะ ตั้งความหวังว่าสิได้กะใจอ่อนบัดมาเห็นเลยบ่ปีนนอตาเอาว่าเนาลงเต็มต้น บ่ทันโดนนอหายเสียงเฟืองไฟได้แต่อ่อนคอนกะตาลวงหมุนว่าตนต่อไป นะโอ้ยเดน้องโอ้ยน่าดูตนมาที่เด อกสิเพนอยืนเศร้าเศร้าอยู่ต้นมักว่าไว้อิดลาอ่อนละหอย นะ หลงปากห้องว่าโอ้ยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนี่แม่นยังสั่งมาสวยเอาแท้ นะตั้งแต่ในวันนี้คิดเห็นสาลีหน่อยกันหาคอยนอท่าอยู่น้ำตาคูหลังย้อยใจละหอยนะ ห่างมโน ย นะโอ้ยโอ้ยน้อม โจไว้เพียงนอเท่านี้มาที่ขวาแสวงหาก้าวถึงตาพำลูกเตือนภาวะตาเตียนแสงตะเวนนอใสจ้าได้เวลามาหาเลิกขอเลี้ยวพุ่นพี่ว่าเตรียมเข้าดุงของ นะเว่าให้ฟังพ่อย่อย่อพ่อไปหอดพระสันดอนปนุงก่อนทุนขอนอพระองค์นอสองน้อยเพื่อนให้คอยมาที่รวย บ่เอออวยเท่าพามคู่มาที่อยู่ท่านบ่ได้คันสิให้กะยานาน พระเบียดว่าให้จูงคืนนอสู่บ้านผู้สิไทยสองสีสิมังมีมุนผลบ่ทุกจนนอจริงแท้นั่นละตีสิสวยแท้ ถึงอาญาเท่าพามกล่าวโทษนั้นแห่งสิปวดลาวคดีหล่อว่าลักลาน อีตาพามนอขัดขานองค์พระเวทบอกขินขาดปุงพระไทยนอจึงสาดว่าสิทานนอสองลา พามมันเหลียวหลังหน้าสองลาไปใส่นอวางนั่นยังหลับหล่อว่ามาเยี่ยมพ่อแน่ดู มันก็เลยนอบ่ฮูว่าสองอ่อนไล่ป่าไปซ่อนตัวอยู่ในสาเหตุว่ากลัวเกียงยานพระมันพานนอหาเรื่องเปียงเสียงผู้พระเวทว่าทำเม็ดยิคิวให้สองเลี้ยวนั้นแล่นหนี โอ้ยเดนอบ่สงสารว่าตั้งแต่กี่ว่าพระเวทนี่ใจบุญพระจอมคุณนอสันดอนจึงก้าวแจงแถลงตานเฮาสิท่านนอจริงหน้าสินำมามอบทานนะลูกของเฮาอาจสิยานจึงพันตองว่าสอนตน นะถ้าอยู่นี่ละพอตู่ข่อยสิคอยนำหาบุตรเดียวมาบ่ทันนานสิมอบท่านจริงแท้ พระองค์แลน้อเหลียวเอิญเอิญหาตั้งหลายยานลูกทั้งสองเจ้ายายานเหียบมา พี่พ่อมานะตามห้อยสองลูกลาหอดสะโบกขาละนี้ห้อยกันหาสาลีว่าแลนนี่บนเกี่ยว แน่ที่เดียวอยู่ในนี้ปัญญาดีนอสีเด่นเห็นแต่ห้อยขึ้นแล้วโอ้นอแก้วสลัดเดือน นะโอวธรรมศาสตร์เสือสัตว์ลูกทั้งหลายยอมยันตายนอเอาตนในหลีกหนีนอลบลีลูกกันสาลีกันหาแก้วก็คือเดียวเอาตัวรอดยอดดวงใจพ่อนี่เอ่ยว่าข้าวนี้บ่แม่นตาย ลูกอย่าคิดอยากให้สวยพอเพียงประเดียวว่าข้ามเอ้ยกรรมที่เที่ยวมาถึงว่าบ่หึงก็คงเสียน ได้ยินเสียงพ่อวันเอิญขอยันเสินลูกทั้งคู่ ลูกกษัตริย์ให้ต่อสู้ให้เห็นหูคู่สถาน นะสองได้ยินนอพอตานยันสันขึ้นมา หว กอดบาทาพระบิดอนกาวอนน้ำตาย้อยพระเวทคอยนอสองลานะพระเวทอ้อยนอสองลายาสุกาให้หำกำนั้นนี่บ่พ้นในทนกันอย่าหวั่นไหว นะ ข้าวนั้นลงเกียนไทยก็ท่านลาดสองสีทั้งสาลีนอกันหากะเล่าโท มานาย่อย สองก้อยวนให้ น้ำหลังพามไปเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยกะเมื่อยบ่ได้ว่าพามเท่านั้นแกดึง นะจังว่าเครือนอผูกถึงทึนทกทั้งตีกำเว้นมีแต่ปางใดได้หำให้น้ำกลนาดูตัวนอสองลา เวทนาทุกโศกโศกซาตาตำต่อยว่าบุญหน่อยถอยพลา โอ้ยเดน้อย เกิดเป็นลูกเจ้าฟ้ายังได้ทุกทรกรรม จำต้องมาเฮหนดังผู้จนคนให้พามจังให้บ่มีเว้นหากเว้นกรรมแต่ศาสตร์ก่อน สองบังอ่อนตั้งแต่กี้ก็เคยข่าว่าท่านพาม ไผกะบ่อาจข้ามวานี้คู่กำเบนเคยทำขินทำขอว่าต่อกันเอาไว้ อุปไมยซุ่มเสือจอนพรกับงูเฮากากับนกเขาว่าข้าวกีได้ก่อเวน พญาบาทบ่เว้นเห็นกันต่อยตบตีพอเว้นมีแต่เข้าหลังบาดังพามกับสองน้อยมันบ่อ่อยซะแล้วหมดแนวกระแสนำน้อยหนึ่งต่ำต้อยตองว่าหินก่อนหอนทลาง คาดาดลมข้างกับฟาดกับหินจนว่าเวียนสลบมิดข้างกะไตตำพื้นบาดว่างูเงี้ยขึ้นสองกุมารมิดจีดีอีตาพามนอกวดกามึงนาบัดไลทาน คิดแต่เพียงนอเท่านั้นขึ้นไปสู่พระมุนีเห็นสองสีกำลังโปบกอดพระลือสีเจ้า พามก็เอาตนเขาถึงองค์ผู้ทรงแทนหลากสองแขนอ่อนหลามา แล้วก็เล่าตี นะ สู่บ่ฟังนอเถื่อนี้กูสิฉีกเถื่อหนังพระเวทฟังกับอดใจสิบ่ฟังนอขังหอนเห็นแต่พระมันตีตอนสองกุมารบ่ยานเดชเกิดกิเลสลุกวือหรือสิขาบักหาพาม นะ เขียนแล้วตกขมาขามสติตื่นขึ้นกับทุกปันใดสิยอมมาเพราะว่าท่านนอไปแล้วหมดสุแนวสงบดิ่งบ่ไหวติงตั้งเที่ยงเสียงสองลาหำให้ก็ไกลเอินบ่หังหาย โอ้ยเด้น้อย ถูกแม่นสองน้อน้องอายพอถือเกียนเขียนหนักพามแมงตีทวีคาคอใบหนห่อง สาลีอ้อยปะลุมน้องอดสะเอาอย่าให้หำตกวางกำแล้วละลาเสียนสีห้องกระเป๋าได้ แห้งห้องให้เปิ้นยังหายเงียบเธออุ่นทุนหัวพี่สิปัวนางเองบนเลือดน้องนอหลังน้องมองเห็นกันหาให้สุขีสะอื่นต่อกำเฮานอน้องแก้วบ่มีแล้วผู้สิมอง นำคิดต่อพอกะบ่จองให้เขาจองจำมาสิเพิ่งเพียงพระมารดาอยู่ป่าดงบ่ทันโคงสู่ตกลงได้เขียนขอน ไผสิมองน้ออยู่สวยพ่อแม่เจ้าและข่อยก็คือเว้า ว่าบ่มา นำธรรมดาเป็นกำพาพ่อและแม่ตายป่าอยู่ตามเฮือนตามศาลก็หากพ่ออยู่ได้ ละบ่มีไผนอติขาทรมานละแก่ส่วนว่าพ่อแม่นั้นก็คือรามดังบ่มี นะสาธุเด้อ เทวดาอยู่ป่านี้สมเพศสงสาร สองกุมารบ่มีไผสิเพิ่งพิงยิงส่วนถึงเข้าโจรลูกขอไว้อย่าให้ตายภาคพ่อแม่ให้ได้กลับเต้าแท้ไว้เห็นหน้าพ่อแม่คิง ป่านนี้แม่ต้องแล่นวิ่งว่าออกเที่ยวตามหาคอยองค์เทพาบอกพระมารดาด้วยลูกพวมสวยถึกตีขาน พามันดาให้มาสวยตาเอ๋ยพ่อตู่เอ๋ยน้องข่อยยังอ่อนหน่อยตีต้องแต่ผู้เดียว พามแมงท่วมทมห้องอย่าจ้องห้องกูบ่จงสูคงตายคักแท้ขันยังให้บ่เงียบเสียง เว้าแต่พ่อหูเรื่องเศร้าไว้ก่อนกุมารกันยังบ่ทานนอวิดดวงสิไว้หลวงนอปงไว้พามพาไปไกลเยินบังเอิญตะเวนคำนะข้าถ้าทำมีตั้งหนึ่งหอยหนึ่งทวนทวนสิย่อมวนนำ ว่าไว้ลงนั่นละนาผู้ฟัง เอ้ย นะโอ้ ยโอ้ย นอม